ครับสวัสดีครับทุกคน เมื่อนี้เขาก็มาหาหมิ่มก่อนนะครับเนาะ มีคนบอกว่าอยู่ในป่าสักนี่ครับ ย่างหาเบิ่งในป่าสักครับ มีคนบอกมานะครับในป่าสักนี่ว่ามีมิม สองหั่งเอารุ่นกันครับว่าจะพอบ่พอนะครับเนาะ ต้องขึ้นนะครับต้นสูง เอาครับไปหาน้ำกันครับ เอานี้เลย โอ้ไม่ได้ต้นสูงสูง อยู่ข้างสระ เอาไปเรื่องกันเล่นนะครับ จะพ่อบ่พ่อนะครับเนาะมีคนบอกมาครับ ทุกคนเขาว่าพ่อผึ่งโพ่งนะครับนี่ แต่บ่ได้อยู่ในโพรงนะครับอยู่งาใหม่นี่ นี่ครับนี่ บ้านเราคุยกันผึ่งยังครับนี่ คือยังผึ่งโพงครับ เอาตัดกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่นะครับเบิ้งเลยนะครับ ตัดกันเลยครับ ครับทุกคนครั้งแรกครับ ครั้งที่สองทุกคน นี่สามพังแล้วทุกคนนี่ครับพังน้อยๆครับ เบิ่งผลงานเลยทุกคนนี่ครับ สามฮังนะครับเนาะ มันหมานครับมื้อนี้ หมานแต่เช้าเลยครับ ทุกคน หลังจากเฮาตัดผึ้งโพรงมาแล้วนะครับ มาพ้อมิ่มครับนี่ ข้างทางเลยครับ มาตัดผึ้งโพรงอยู่ไหนนี่นะครับ เอาให้เบิ่งนะครับ โอ้ย สูงครับ สูง เห็นบ่น้อยเนาะ โอ้ บ่เห็นดอกครับทุกคน ครึ้มเนาะ นี่ครับ นี่อยู่ปลายนิ้วนี่เด้อครับนี่ ดำๆ นี่ครับนี่ ฮังใหญ่อยู่ครับ แต่มันบ่เห็นนะครับ มันครึ้มครับ มันบ่ชัดนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวขึ้นไปตัดกันเลยนะครับ ตัดกันแล้วค่อยเอามาเบิ่งข้างล่างนะครับเนาะ ฮังใหญ่อยู่ครับฮังนี่ มาลุ้นกันว่าจะมีน้ำหวานบ่เนาะครับ ครับ นี่ครับทุกคน มิ่มเฮาครับนี่ หัวน้ำใหญ่ๆ งามๆ เลยครับนี่ ฮังกะสิฮ้างนะครับ เฮาสิผูกฮังไว้เขานะครับเนาะ เฮาตัดเป็นหัวน้ำไปครับ เอาตัดกันเลยนะครับ ไปชมกันข้างล่างต่อครับ ครับ ทุกคน เฮาก็ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับหัวน้ำ หัวน้ำมิ่ม งามๆ เลยครับ ใหญ่ๆ เลย ฮังบ่ได้ตัดมันนะครับ ฮังเฮาห้อยไว้คือเก่าครับ ห้อยไว้เขาอยู่นะครับเนาะ ขยายพันธุ์ มาตั้งหัวน้ำครับ มันหมานครับมื้อนี้ ไปครับ ไปติดตามกันต่อครับ ว่าจะได้หยังแน่ครับมื้อนี้เนาะ ครับทุกคน เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ สรุปที่เฮาไปหามิ่มว่าจะไปตัดมิ่มที่เพิ่นบอกนะครับ บ่ได้จักฮังครับ <laughs> บ่พ้อนะครับ สองฮังบ่พ้อครับ แต่ว่าฮังหนึ่งมีคนเอาไปแล้วครับ เห็นแต่โตกำลังรวมกลุ่มกันอยู่ครับ ไปบ่ทันเพิ่นเนาะครับ แต่เฮาได้ผึ้งโพรงมาครับ ผึ้งโพรงกับหัวน้ำหวานมิ่มหัวหนึ่งครับ เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผลงานของเฮามื้อนี้ นี่ฮังผึ้งโพรงนะครับนี่ ได้แต่ฮังมาครับ หัวน้ำบ่มีครับ ผึ้งโพรงแถวนี้ นี่หัวน้ำมิ่มเฮาครับ หัวน้ำมิ่มกะได้แต่หัวน้ำมาครับ มิ่ม ฮังมิ่มบ่ได้นะครับเนาะ ฮังเริ่มแก่ก็เลยผูกไว้เขาคือเก่าครับ ไปก็บ่โดนครับ ออกไปชั่วโมงเดียวครับ ว่าจะไปตัดมิ่มที่เพิ่นบอกนะครับ ไปบ่เห็นครับ ฮังหนึ่งก็มีคนเอาไปแล้ว <laughs> กินนะครับนี่ มันดีครับ นี่ส้มๆนี่เกสรนะครับเนี่ย หวานครับเกสร หวานอมเปรี้ยว ครับคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้แหละครับ ไปตัดมิมก็บ่ได้นะครับเนาะ ที่จบคลิปเลยนะครับเนาะ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ